教官、いつまでこうしてなきゃいけないの？
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ iNot Game Guide Nikke Goddess of Victory นะครับ นี่ก็มาอัปเดตกันนะฮะนะมีการอัปเดตหลังจากจบกับอีเวนต์ของ Collaboration Chainsaw Man นะครับ แล้วก็เข้าสู่ช่วงของ ฤดูใบไม้ผลิ นะครับนะก็ทุกเกมในช่วงเวลานี้นะฮะ นะก็เดี๋ยวมาดูนะฮะมีอะไรใหม่กันบ้างนะครับ เริ่มจากอีเวนต์หลักเลยนะฮะพร้อมกับ Nikke คนใหม่ นะไปดู นี่ครับ บาวาวพาราไดส์นะฮะก็กิจกรรมกับน้องหมาน้อยนะครับ กับ Nikke คนใหม่นะ บิสกิตเดี๋ยวเรามาดูตัว อีเวนต์กันสักนิดนึงก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปหาน้องบิสกิตกันนะฮะนะก็สำหรับ ตัว Nikke ที่ใช้เพิ่มนะครับ รางวัลโบนัสนะฮะก็จะมีบิสกิตนี่คือ Nikke คนใหม่ของเราเลยนะ จากเตตรานะเราก็จะเป็นริเตอร์นะ ยิงดู skill ค่อนข้างคล้ายกันพอสมควรนะครับ โพลี่นะครับเซนตินะฮะแล้วก็มิรันดากิโยตินนะครับสำหรับตัวระดับ SR ที่เข้ามา support นะก็จะเป็น N102 Delta แล้วก็มิฮาร่านะฮะ ได้เป็นกระดูกน้องหมา 50 ชิ้นนะครับ นะถ้าเอาจัดลงทีมนะครับให้ได้ rate 100%คือจะได้รางวัลโบนัสเสมอเลย ทุกครั้งที่ลงด่านภารกิจนะฮะ นะ แล้วก็มารับภารกิจ ตรงนี้นะครับ เหมือนจะเป็น skin หรือเปล่านะ แต่คือยังไม่มีนะ อันนี้ เดี๋ยวต้องมาดูกันว่าอันนี้คือได้อะไรนะครับ เอาเป็นฉากล็อบบี้อีเวนต์นะครับนะคล้ายๆกับช่วงของ วาเลนไทน์นั่นเองนะจะเป็นรูปน้องบิกกี้กันเหล่าน้องหมาของเธอนะฮะ น่ารักนะน่ารักน่ารักนะครับนะมาส่วนของร้านค้านะครับ ก็ยังเป็นชุดเซตเดิมนะครับนะตั๋วนะครับตั๋วลุงตั๋วฟ้านะครับ ชุด skill นะครับนะแล้วก็วัสดุรีไซเคิลทั้งหลายนะจัดไปให้ครบนะครับ คือถ้าเล่นอีเวนต์ครบทั้งหมดนะแล้วก็รับโบนัสเก็บครบทั้งหมดนะครับ ของรางวัลชุดเนี้ยทั้งชุดนะครับ ตลอด 14 วันเนี่ยคือยังไงก็ได้ครบชัวร์ตั้งแต่ตั๋วลุงจนถึงนี่เลย ตัวรีไซเคิลนะครับ พลังงานหมุนเวียนตัวเนี้ยนะได้ครบหมดนะครับ ได้ครบหมด แต่ต้องจัดทีมลง 100% ด้วยนะ เล่นครบทุกวันนะครับ ไม่ต้องซื้อไม่ต้องฟาร์มตรงนี้ก็ได้นะ ก็จะครบ แต่ถ้าเกิด อยากมาเอาผงแก่นแท้เพิ่ม หรือเอาเครดิตเพิ่มตรงนี้เนี่ย อันนี้คือคงต้องใช้นะครับ นกหวีดเรียกสุนัขนะต้องซื้อเพิ่มนิดนึงนะฮะนะ โอเคฮะนี่คืออีเวนต์ในส่วนของบาวาพาราไดซ์นะครับ พร้อมกับเนื้อเรื่องน่ารักน่ารักของน้องบิสกิตด้วย นะอ่ะเดี๋ยวเราไปดู ตัวน้องบิสกิตกันดีกว่านะฮะ จากค่ายเตตรานะครับ นะเหมือนช่วงนี้ตัวใหม่ๆมาจากทางเตตราซะเยอะ นะครับบิสกิตเป็น support นะครับ burst 2ปืนเป็นปืนเครื่องยิงลูกระเบิดนะฮะ นี่นะครับ reload 2วินะครับ นะสำหรับ skill นะครับเป็น support ที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะเปิดใช้งานเมื่อ burst เต็มนะครับอันนี้เป็น passive นะส่งผลกับพันธมิตรทั้งหมดที่เป็น attacker นะครับเพิ่มอัตรา cri นะครับของการโจมตีปกติ เพิ่มการฟื้นฟู HP นะไม่ใช่เพิ่มฟื้นฟู HP เลยนะครับ อันนี้เลเวล10นะ 5.7 ของ HP ของผู้ร่ายนะครับซึ่งก็คือของตัวน้องบิสกิตเองทุก1วินาน10วิ นะครับก็คือเด้งเลือดนั่นเองนะครับนะต่อเนื่อง นะ ในส่วนของ skill 2นะครับเป็น passive เหมือนกันนะฮะ เปิดใช้งานเมื่อ HP ของพันธมิตรที่เป็น Defender คือแท้งนะครับลดต่ำกว่า 50% จะส่งผลกับพันธมิตร Defender ที่เป็นเป้าหมายนะครับคงกระพันอยู่ 5 วินะครับใช้เวลานานเปิดใช้งานได้ 2 ครั้งต่อการต่อสู้ คือเลือดลดเหลือ 1 แล้วก็ไม่ตายนะครับแล้วก็จะฟื้นฟูนะครับ 23.26% ของ HP ของผู้ร่ายเปิดใช้งาน 2 ครั้งต่อการต่อสู้เหมือนกันนะครับ อันนี้ นะอันนี้เรียกว่ามา sup tank อันนี้ sup attacker นะครับ ตัว Burst Skill นะครับ Burst Skill cooldown ค่อนข้างนานหน่อยนะ 40 วินะครับ นะฮะ ส่งผลกับตรงนี้2 unit ที่ถูกทำลายกำบังนะ สร้างกำบังใหม่เลยนะครับ HP 93.6 คือเกือบเต็มอ่ะถ้าเลเวล10นะ ถ้าเลเวลน้อยๆก็คงลดหลั่นกันลงไปนะฮะ แล้วก็ส่งผลกับที่ทั้งหมดที่เป็น supporter นะครับเพิ่มค่าพลังโจมตี 43.08% นะเป็นเวลา10 วิฟื้นฟูเลือดนะครับของ damage การโจมตีนะ ก็คือ เหมือนจะให้ support นะครับ โจมตีแรงขึ้นแล้วก็เหมือนได้ดูดเลือดนั่นเองนะคือโจมตีออกไปเนี่ยก็จะฟื้นฟู HP เนี่ยครึ่งหนึ่งของ damage ที่ทำได้มันก็เลยไป buff ค่าพลังโจมตีให้นะครับ skill โดยรวมของน้องบิสกิตนะฮะ ถือว่าค่อนข้างอเนกประสงค์นะถือว่าค่อนข้างอเนกประสงค์ ดู skill แล้วให้มีความรู้สึกเหมือนลิเตอร์ผสมแอนนะครับก็คือดูแลครบถ้วนแหละ attacker แล้วก็ แท้งแล้วก็ supporter นะคือดูแลหมดนะครับก็เป็น ตัวที่ ถ้าเรียกว่าโหมดที่เหมาะนะ โหมดบอสสกัดกั้นก็น่าจะใช้ได้สมมติว่าใครที่ไม่มีมาคิมะหรือว่า ไม่ทันมาคิมะนะก็สำหรับน้องคนนี้ก็พอจะไปช่วย support tank ได้นะครับ support tank ตอนเล่น บอสสกัดกั้นรถไฟได้นะแล้วก็ผมว่า PVP ก็คือลงได้นะครับ ติดแค่ว่า cooldown ของ burst skill ของเขานานนะ คือถ้าเกิดอยากจะให้ burst skill มันไหลต่อเนื่องเนี่ยจำเป็นจะต้องวาง burst 2อีกคนหนึ่งนะครับซึ่งนั่นหมายความว่า Damage ของทีมจะลดลงเพราะว่าถ้าเกิดเราเอาง่ายๆถ้าวางแท้ง1คนเพราะว่าถ้าเราจะเอาตรงนี้มาช่วย sup เนาะ วางแท้ง1คนก็ต้องมี support burst 2นะครับ แล้วก็ burst 2ส่วนใหญ่ก็จะเป็น support หรือไม่ก็ต้องหา attacker มาลงแทนอีกคนหนึ่งที่ cooldown ประมาณเดียวกันคือ40วิให้สลับออก skill กัน นั่นเองนะฮะ หรือไม่ก็คือ cooldown 20วิแต่ว่าวางเป็นตัวถัดไปสำหรับ burst 2นะอันนี้ก็ต้องวาง burst 2 2ตัวแล้วก็ ที่เหลือถึงจะเป็นตำแหน่งของ burst ที่3นะฮะมันก็จะติดตรงนี้นิดนึงนะ ก็ต้องมีบ้างนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะแบบเก่งเกินนะครับนะอาจจะเกินหน้าเกินตา นะแต่ว่าสำหรับในเรื่องของการ buff ค่าพลังโจมตีโดยรวมของทีมผมก็ยังรู้สึกว่าลิเตอร์ก็ยังคง buff ได้ค่อนข้างเยอะมากกว่านะแต่ว่าอันนี้เรียกว่า skill เรียกว่าครบครันนะครับเป็นหนึ่ง Nikke อีกหนึ่งคนที่น่าสนใจนะครับผมอ่ะ นะฮะ ในการอัปเดตรอบนี้นะฮะในส่วนของร้านค้า ก็มี skin มาขาย ฮะ เป็น ในช่วงของฤดูใบไม้ผลิก่อนนะ
何でも言ってください。
ประมาณนี้ สวยครับของเซนตินะ
ちゃちゃちゃっと作ってみせるっす。
ก็จะมีเวลาจำหน่ายนะครับประมาณ5วัน นะเป็นแบบลดราคาอยู่ที่549นะครับจาก skin ปกติเนี่ยจะถูกจำหน่ายอยู่ในราคาที่729นะแต่ว่าของเซนติมาแบบเซลล์พิเศษ5วันนะครับ549เท่านั้นเองนะ ใครสนใจนะครับชื่นชอบก็จัดไปนะครับผม แล้วก็มีแพ็คที่เข้ามาใหม่นะครับ จะเป็นแพ็ค เลือกอุปกรณ์ tier 9นะ 3,700 นะครับ เลือกกล่องก่อนกล่องก็คือค่ายนะค่ายบริษัทนะครับแล้วก็ไป รับ ชิ้นส่วนเอานะครับ 3,700 นะแถมด้วยตัวฟ้า30ใบนะฮะแล้วก็ เป็นเพชรฟรีนะครับ 8,000 แถมของแถมเนาะไม่ใช่ของซื้อ <laughs> เขาเรียกของแถม นะฮะนะนี้ก็ที่เพิ่มเติมเข้ามาในร้านค้านะครับ นะแล้วก็มี login 7วันนะครับ รับของนะรอบนี้ login ครบ7วันนะครับรับตั๋วฟ้าไปนะครับ10ใบนะแล้วก็เป็นพวกอุปกรณ์ เสริมนะครับเสริมแกร่งอุปกรณ์ทั้งหลายนั่นเองนะครับนะ ก็สำหรับการอัปเดตในรอบนี้นะครับก็ไม่ได้มี อะไรแบบหวือหวามากนักนะครับแต่เดี๋ยวสิ่งที่รอคอยกันเดี๋ยวเรารอคอยดูนะว่า นักโทษคนที่ไม่ใช่ต้องบอกว่านักโทษชุดที่2จะมีใครบ้างดีกว่า นะฮะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะ ว่าจะเป็นใครกันแน่นะครับนะโอเคนะสำหรับคลิปอัปเดตนะครับ Nikke ในรอบนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมนะถ้ามีคำถามเพิ่มเติมทิ้งไว้ใน คอมเมนต์นะครับใต้คลิปนะครับ หรือจะเป็นช่องทาง Discord นะครับ Facebook Fanpage นะ iNot Game Guide ได้หมดนะฮะนะ แล้วก็มีอาจารย์ฉัดคอยดูแลนะครับ ในส่วนของความรู้ด้าน Nikke นะให้กับผู้บัญชาการทุกท่านด้วยนะครับ ยังไงเข้าไปทักทายอาจารย์ได้ใน
息苦しい。
Discord iNot Game Guide นะครับผม
退屈。
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
こんなの壊して脱走しちゃおうか。窮屈だわ。これ、解いてくれないかしら。